มันเป็นแค่เลี้ยงหลี
สวัสดีนะครับ
ว่า
สวัสดีเด้อ ทุกท่านนะครับ FC ทุกคนนะครับผมที่น่ารักทุกคนเด้อนะครับห่างหายไปโดนนะครับ
โอ้
ห่างหายไปเสียนานนะครับนะ
อืม
มาครับ วันนี้ผมจะเจอกับทีมอะไรนะครับ
ฮะ
โอ้ประเทศอีหยังเนี่ยนะครับ เล่นเป็นบ่เนาะผมก็ได้นะครับ โอ้โห โอ้เปิดลีลา นะครับ
ไปให้ตั้งทีเจ็ดเลย กูใส่สแตนนี่เลย
มา
กูดาว
ผมจะไปยังไง นะครับนะ
โอ้ย
แทงดูนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง
เออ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 อยู่ไอ้
นี่ไง
ผักไอ้เพิ่ม
นะครับตามแผนที่วางไว้เป๊ะนะครับนะ
ผัก
มาดีมาดี
โอนยังไง โอนยังไง
มาดิครัชมาดิครัชนะฮะ เบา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 โอ้โหเบาๆเลยนะครับ
เออเออ
เบาๆเลยนะครับนะถ้าเบาๆผมก็มาลูกนี้ตีพี่น้อง
ไม่อยากจะมองได้ไหม มึงทดลอง
ไม่เคยโอ้ย
ไม่ใช่
กำลังสิขี้โมนะครับ <laughs> โอ้ อันตราย มาเยือนนะครับ
เราได้นะเรา
ก่อนอื่นนะครับผมขอคนอะไรนะครับผม ขอคนละแชร์เด้อพี่น้อง นะครับเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้ กระผมนะครับมา ติดภารกิจนะครับก็เลยบ่ได้มา แข่งสนุกเกอร์ นะครับ ติดภารกิจ นิดหนึ่งเอ้ยบังบังบังโอ้โหมาบังเห็นอย่างน้อหัวหน้าตายแล้วเด้ บังหันบอก นะครับนะ ธรรมชาติ ธรรมชาติ มึงบังบอก โอเคนั่นแน่ จากบังก็ไปมาเป็นจอสิครัชเนาะครับเนาะ
กูก็
บังสมบ เอาให้ได้นะครับ ได้บ่น้อดำกับผมนะครับ
เห็นแอนก็คือโย
แทงให้แค่ลงนะครับ กันเป็นกันพี่น้องนะครับ ช่วงนี้หนาวนะครับพี่น้องครับก็ดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆเด้อ นะครับ ห่มผ้าหนาๆก่อนนอนทุกครั้งนะครับ
เกมกับของใคร
เขย่าผ้าก่อนนะครับโอ้ยมันกินยาเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ได้นะครับ
อะไรแบบไม่แต่นี่ เรื่องแดงกูได้นะเรื่องแดง
มาครับมา สกรูเลยดีกว่า
จาน เอโล
ฉีกไปเลยนะครับไม่มีอะไรจะเสียนะครับลูกนี้
จานเอโลมันซอย
นั่นไง แน่แล้วนะครับผมก็ได้ดังใจนะครับนะ
ผมเที่ยว
ผมกะไว้อยู่แล้วนะครับ กะไว้อยู่แล้วนะครับเอ้ยเบาเบาเบาตัวนี้บริการด้วยครับตัวนี้ โอ้ย เอาบริการกะ เกณฑ์เอาตัว เนาะครับเนาะ
ไอ้ที่เราพูด
ลองมากันนะตัวนี้มันมีเหลี่ยมเฉดมันเนาะ นะครับ ก่อนนอนนะครับนะมา
นี่ของเปลี่ยนสแตน
แทงสนุกเกอร์กันดีกว่าเนาะครับเนาะ อ้าว พี่ชอส
ไม่กลัวอะไร เออเนาะไอ้ชื่อ
โอ้โห ปะมาด นะครับนะผมฝ่าวเกินนะครับ
ไม่ใช่เลย
เกือบฝ่าวตัวละพี่น้อง นะครับ
ฮะ
นั่น นะครับนะ
เชื่อ
เพิ่นกันดีตัวละพี่น้องเนาะ
สติกกี้ฟิงเกอร์
นะครับเนาะผมจะเฮ็ดจังไดดี
ใจแข็ง
ผมจะทำยังไงดี
ๆเป็นไงกูคือใส่ฉันในโรเบอร์ อยู่30อยู่นี่นะ
เบิ้งสิลองเสี่ยงกันนะไม่เสี่ยงไม่ลองไม่รู้นะครับโอ้โห ดึงแหงโผดพี่น้องเอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ฟาดหมกตัวละนะครับ ฟาดจมูก
ข้ามเลย
เซ็ตเปิ้นสันแล้ว บอกว่ากันนะครับ
โอ้ยเจสซี่ก็เรียนวะไอ้เหี้ยเจสซี่
เอา เฮ็ดจังซี่ก็เฮ็ดเป็นเนาะสู
ไอ้
จังซี่สูก็เฮ็ดเป็นเนาะสู เอ้ยเอ้ยเอ้ยเตะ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 โอ้ยเนาะ หลุดมือนะครับเมื่อกี้ครับ เซ็งเลยนะครับ นี่แน่ ฟุกเอาอย่าฟุกเสือพี่น้อง <laughs> เอานะครับฟุกนั่นนี่ก็เอานะครับ
ช่วย พอกูซะ
ฟุกแบบนี้ก็เอานะครับผมสิไหลมาดำได้บนดำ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  .com นะครับโอ้โหมาหัวตัวละพี่น้อง
โอ้ยไป
นะครับนะ เอา มาหอดตัวละพี่น้อง ตั้งบ่ได้ตั้งบ่ได้โอเคนะครับ
เหี้ยรีเฟีย
ตั้งบ่ได้นะครับผมก็เซตบ่ได้คือกันนะมั้งนี่
รีเซ็ตตอนนี้ ข้ามทางมาได้
ตั้งบ่ได้เซตก็บ่ได้ตัวนี้
กลับมา ไปกินคุย
เชดได้ตัวละพี่น้องไผว่าจะเชดบ่ได้นะครับเชดได้มันก็สิได้อีดำตัวละ เนาะ อีแซมก็ได้นี่วะพี่น้อง นะครับอีแซมก็ได้แต่ผมบ่เอานะครับผมจะเอาคุณน้อง .com ดีกว่าเนาะ ลงให้ผมบ่เนาะแนวนี้ ลงให้ผมบ่เนาะแนวนี้ <laughs> yes <coughs> ผมปล่อยธรรมชาติครับผมไม่ได้ดึงนะครับเมื่อกี้มันก็เลยพลาดนะครับ นั่นโอ้โห
บ่ได้
นะครับ เอาผมนำไปแล้วตัวนี้ครับผมนำไป42แต้มนะครับพี่น้อง เพิ่นจะได้
ช่วยทีนะ
9แต้มนะครับนะบวกผมฟาวให้7แต้มนะครับ เอ้าค่ะโอ้ ฮ่านี่แม่นแท้
เหี้ย
พี่คนนี้ทำไมแม่นจังนะครับเนาะ
ดีที่สุด
โอ้ลูกนั่นนี่ผมแทงผมเคยลงนะครับพี่น้อง
ไอ้เหี้ยนี่ก็หายไป
เพิ่นหลุดไปนะครับ เอาแมวนี่
ให้
โอ้ย
ฮะ
โอ้ย
ผมสหา
โอ้โอ้เฮ็ดหยังล่ะ
19
เฮ็ดหยังล่ะ
มันคือหน่อยแต่ว่า
เฮ็ดหยังเบิ่ง ลองเล่นลูกกลางก่อนนะ คืออยู่บ่ย้านข่อยได้บ่อ้าย ข่อยหยอดได้อ้ายข่อยหยอดเอา โอ้ยคอยโพดพี่น้องเอ้ย ผมว่าสิเชดดำโกโก้ ให้คนงูทางอ้าว เออไอ้อันนี้เราเฮ็ดแปลกๆเว้ย ระวังยาผมบ่ครับมึง วางยาก็วางตัว วางบ่ วางยาสมอยานแต่บ่วางในยาเตะออกเตะไปเลย เตะตัวละเออแจ๋ว
คือ
นะครับ
เจอความจริงอยู่ในความดี โอ้ย ฮะ
ถ้าผมเล่นเขียวนะครับผมสิได้อีกตัวนะครับงามอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะมาเอาแต้มหลายๆก่อนอย่างเช่น พี่น้ำเงินนะครับนะผมจะดึงอีกตัวข้างหน้า พี่น้ำเงินนะครับเผื่อฟลุกนะครับโอ้ยฟลุกโอ้เล่นบ่ได้ซ้ำพี่น้อง
เนี่ย เสือ
เฮ้ย
เคเอสเลยมันเป็นเคเอสอะไรมันก็บ่เชื่อว่าสิกะว่า เคเอบ่
ได้ซ้ำนี้ละ ลงก็ลงนะครับ ลงเสยนะครับ เอาไปมั่วๆนะครับ
ตัวไหนตัวไหนแครอทวะ
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับนะ ธรรมศาสตร์เกินไปนะครับเอาเบิ่งสิลองเล่นลูกข้างๆดำก่อนนะ เป็นได้ เนาะ เล่นได้บ่ครับ
โอ้ย
ผมต้องลองเบิ่งนะครับเนาะ
ได้
สักครู่ไว้ก่อนนะ
โอ้ย
เพื่อได้ดำนะครับเพื่อได้ดำนะครับโอ้โห
เอ้ากูยัง
ผมเฮ็ดได้ตัวละพี่น้อง นะ แบบนี้ผมก็
กูติดบักเลยนะเอ้ากูติดบัก
ดึงแม่งออกเลย ดึงแม่งออกเลย นิดนึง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 โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ในเวลาเลี่ยมเฉดนะครับ
มันไปตามเจตจำนงของตัวเองไอ้สัส
อ้าวโมเดลเลี่ยมเฉดให้กันตัวละกันเบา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 โผล่ทำไมเรา นะครับ 60 แต้มนะครับ โอ้โหเนาะเฮ้ย หยุดหันโดนผมเด้
เออ ดูเฉลยลิงก์
โดนผมเด้
เรียนวะ
หยุดนี่โดนผมเด้ บ้า นะครับ นี่ไง ฝีมือกับพ่อ
เอออยู่
ใส่ได้ตัวนี้ผมก็ได้นะครับบ่ได้จับไม้คิวดนแล้วนะครับ
เรียน
ไม่ได้จับไม้คิวซะนานนะครับนะ
อยู่เรียน
เอาธรรมชาติธรรมชาติไปโอ้ธรรมชาติเขาสนุกตัวเองซ้ำ เบาไปนะครับ
เออมัน
แรงไม่เกิดนะ
อยู่อะไรวะ สู้เฉลยลิงก์
เลย
มันเหมือนโตขาว
บ่ได้เหลี่ยมเศษ นะครับเนาะ
เออมันเหมือนโตขาว
เอากันแบบปตาฟุกนะครับ
เออโบทีเนี่ย
ฟุกไปจอเพิ่นตัวแนวนี้ เล่นแนวบ่เล่นเนาะผมก็ได้นะครับ
เออถึง
นั่น นะครับ
ดูเฉลี่ย ความนึกคิดของเจ้าของเลย ว่า
เสียงอย่างน้อยนะครับ
นี่เหี้ยมันมีหลาน มีหลานนอนเจ้าของ
เอาเรื่อยๆนะครับเตะออกหน่อยเฮ้ยเบาเบาเบาเตะเข้าออกแล้วก็เบาๆนะครับ
อะไร
<coughs> ผมต้องเร่งมือแล้วนะครับ เร่งมือก่อนนะเบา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  เร่งมือก่อนนะให้มันจบ เฟรมนี้ไวๆ14 นาทีไปแล้วนะครับ <coughs> ลงมาพี่น้อง แนวนี้ นะครับ เอา เฮ้ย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 ทะลึ่งมาเข้าสนุกเกอร์เจ้าของซะ โอ้ยอหย่างวะ แทงถือไว้ก่อนนะครับเอาลงเสยนะครับนะ ลูกนี้ยังไงเนาะคือไก่แต่เนาะ ไก่ตาแต่เนาะไก่ตาแต่เนาะ <laughs> ปิดเกมไม่ได้เลยผม <coughs> โอ้โหตายงามนะครับ ก็ชนะอยู่ดีนะครับ มา อ้าวนะครับนะ เพิ่นออกไปแล้วนะครับนะ อันนี้ ผมมาเจอกับพี่อะไรเนี่ยนะครับ เสีย นะครับนะโอ้ อ่านเอานะครับนะ พี่ประเทศเอียงนี่ นะครับ นะครับนะ ประเทศอะไรก็ช่างเขานะครับ อุดอย่างเดียว อัดอย่างเดียวนะครับนะ ก็มาดีครับ โอ้ บ่ได้อีสังเลยเซอร์ มันก็ตายแล้วนะครับนะ แบบนี้นะครับ ผมจะอุดสีเหลืองนะครับ เอาปล่อยหัวก่อนนะครับ เป็นจะไดนะครับ อ้าว นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับเด้อ คนละไลค์ คนละแชร์ให้ผมนำนะครับ พี่น้องครับ ลูกนี้ลงให้ผมมาเนาะ ลงนี่ครับ เฮ้ย โอ้โห ขาวสิทะลึ่งไปลงซะงั้น
โอ้ย เย็น
ผมสิเล่นพี่น้ำเงินนะครับ พี่น้ำเงินนะครับ ลงไป เหยียดเปียด เล่นได้ไหมครับลูกนี้ครับ มีรูมี โอ้ย บ่ผ่านเพิ่นน่ะเนาะ ในเมืองสงนี่ อ้าว ผ่านเสย ผ่านเสยกันได้อีดำแล้วนะครับ พี่น้อง มันจะเป็นเพียงแนวเนี่ย มันจะเป็นเพียงแนวเนี้ย แก้ว แก้ว ยายา ยา เออ ดีนะครับนะ รอดตายไป มา ช่วยผมลุ้นนะครับ ลูกนี้มันจะลงให้หรือเปล่านะครับนะ ถ้าลงนี่ก็เฮ็ดแห้งๆ แน่ โอ้ ตาย จบ เบาเกิน แบบนี้ต้องกันแล้วพี่น้อง กันไปแนวนี้เนาะ เอ้ย กันไปทางนี้ดีกว่าบ่ เอาไป กันแบบนี้ดีกว่าเนาะ นะครับนะ ผมนำไปแล้ว 18 แต้มนะครับ พี่เขาเพิ่ง 0 อยู่เลยนะครับ อ้อ บักห่า มันเฮ็ดหยังของมันแนวนี้ มันก็ตายคือตัว อ้ายนี่เนาะ โอ้ เพิ่นคือหายแท้ เอ้า ค่อยๆ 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 โอ้โห ถีบออกมาสวยงามพี่น้องเอ้ย นะครับ มา ถีบออกมาสวยงามพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นว่าเก๋านะครับ เก๋านะครับ เตะ เตะ โอเค เบา โอเค แค่นี้ก็ได้นะครับพี่น้อง มึงจะไปใส่เสียนะครับนะ อุดแม่งเลย เผื่อพี่ดำ เออ นั่นเองนะครับ พี่ดำผมได้เสยนะครับนะ แต่ว่าผมแทงลงบ่หันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ พูดถึงว่านะครับนะ ผมได้อีกตัวมาดำนะ อุดไปดีนะครับนะ มันจะเหลือหรือ เฮ้อ บาดนี้จังไดน้อ นี่ไง มันจะยากหรือเรา จะยาก โอ้ย อิหยังวะ นะครับนะ 30-0 นะครับ อย่าลืมนะครับ คนละไลค์คนละแชร์เด้อพี่น้องนะครับ นั่น บักอันนี้ โอ้ไอนี่นะครับ จะเล่นทีเผลอเหรอ เล่นทีเผลอเหรอพี่ ก็มาดีคลาส ว่ากูสิบ่ลงอีหลีแม่นบ่ เจ้าย้านข่อยนี่บ่อ้าย ข่อยหยุดหม่องนี้ข่อยก็สิแทงอีดำคือเก่าข่อยแหละ จัดอีคุณดำไปเลยนะครับ เอาเบิ่งมันสิฮอดหลุมบ่ โอ้ย บ่ฮอดหลุมนะ ไม่ฮอดหลุมเลยนะครับ ฟาดซิงก่อนเนาะ นะครับนะ คือแม่นแท้ มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ มันเกิดอะไรขึ้น อุ๊ย แม่ เอาไปเด้อ เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันเขาตบดำฉัน น้องดำฉันไป เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ พี่น้อง ผมสิลองเล่นลูกพิสดารนี่ ว่ามันสิไปผมบ่นะครับ ผมสิลองไหลไกลๆ นะครับ มันสิฮอดบ่พี่น้อง ฮอดอยู่ครับ แต่บ่ลงครับพี่น้อง มันก็โดนสิครับแบบนี้นะครับ โอ้โห มันพิสดารของเหรียญนะครับ อิหยังวะ <coughs> อีสังวะ อันนี้ก็ตายแล้วขะหน่อยนะครับนะ ทำเป็นหลุดนะ โอ้ เฮ็ดหยังน้อลูกพี่ โหดว่ะ โหดว่ะ โอ้ย บ่มีเหลี่ยมเล่นเลยพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว เสียดายแต่ว่าลูกนี้ว่ะ ปล่อยหัวสิ ปล่อยหัวสิ เผื่อมันฟลุก ไม่ฟลุกก็ โอ้ย เกือบกันดี เอากันดีตอนนี้พี่น้อง <laughs> เตะออก เออ หมายถึงขาวเตะเหลืองนะครับพี่น้อง บ่ได้หมายถึงว่าอย่าเตะอย่างอื่นนะครับ บ่ได้หมายถึงว่าไปเตะอีดำนะครับ ผมย้านผมถืกสนุกเกอร์อย่างเดียวนะครับพี่น้อง ผมแก้บ่เป็นนะครับ เพราะนานแล้วที่ฉันไม่ได้เล่นนะฮะ ไม่รู้เหลี่ยมรู้ลายแล้วนะครับนะ มันนานพอสมควรนะครับ เอา เล่นหยังก็บ่ได้ตัวนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะสิกันได้บ่เนาะนี่ บ่เคยกันจักเทื่อ เอา กันจั่งซี้ก็ได้วะ เอา นะครับ กันแบบนี้ก่อนนะครับนะ เฮ้ย ลองดูนะครับ อ้าว ได้เสยนะครับ <coughs> กล้าลองกล้าลุยนะครับ อ้าว เกิดอะไรขึ้น ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ โอ้ เขากำลังตามผมมานะครับนะ โอ้ อ้าว เขาแจกแต้มผมนะดิ นะครับนะ แจกผมอีก4แต้ม ผมก็ได้เป็น7เลยนะครับ เบาๆนะครับ แค่ลงพอนะครับ อีดำมันจะไปไหนเสียนะครับ อีน้องดำ .com นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำเด้อ อะไรมาอีก มาอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง เอาไม่นิดก็โอเค นะครับ ลูกนี้ก็มีนี่ฟ้า เอาแค่ลงพอนะครับ ลูกนี้นะครับนะ นะครับ อีดำเล่นยากนะครับ อีซอกนี่ดีนะครับนะ จวด โอ้โหฆ่าตัวตายชัดๆเลยฉัน เฮ้ย ผมทำอะไรของผมเนี่ยนะครับนะ ลองแก้หมวกดู โอ้โห โดนอีดำเสีย ต่อให้อีก7แต้มนะครับ นะ เพิ่นยามมันแล้วเพิ่นสิวางสนุกเกอร์ผมน่ะ แรงปุยมุย เบิ่ง แบบนี้ แบบนี้นะครับ ผมต้อง กู้คืนนะครับ โอ้ย <laughs> นะครับ เอาดิ โอ้โห สายยาวเลยดอก เจ็บเลยอัว อ้าว ตายงามครับพี่น้อง ผมน่าจะแก้อีกเหลี่ยมหนึ่งเนาะ เตะ เอาเตะออกหลุดหลุดเออมึงโดนแน่ ไม่ไหวแล้วนะครับ ผมไม่เล่นแล้วนะ ผมใจดีกับคุณมาเยอะแล้วนะ ผมไม่เล่นแล้วนะ ใจดีกับคุณมาเยอะแล้วนะ คุณ เอาเป็นว่าผมชนะนะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนำเด้อนะครับ พ้อกันโอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ